นี่ ตะเว็นก็บ่ายแล้วเนาะครับนี่ คุณย่าเรามาเผาใบไม้ใบไหลเนาะนี่ อยู่ในสระ หลังจากถางไปมื้อเช้านะครับเนาะนี่ ข้างสระนี่แปนหมดแล้วครับผมนี่ แปนหมดแล้วเนาะ เราก็เก็บผักบุ้งอยู่ในสระ ไปลวกไปต้มจิ้มน้ำพริกนะครับเนาะนี่ หาปูหาหอยเราหั่นล่ะ ค่ำบ่ายค่ำลงมาแล้วนะครับเนาะนี่ นี่ ครับผม เผาเศษไม้ ใบไหล เศษเครือไม้เครือไหลนะครับเนาะ ฝั่งสระนี่ละ ในที่ น้ำสระก็เริ่มแห้งแล้วครับผม ตะกี้เครือไม้หลายๆ เลยนี่ เป็นตาย้านนะครับเนาะ เครือไม้เครือไหล นี่ละครับผม เครือไม้ จักว่าเครือหยังดอก บ่จักชื่อเพิ่น ทำความสะอาดจนขาดหักแล้วครับเนาะ ซ่อมแล้วแล้วล่ะ กวาดได้แล้ว ขาดเฮ็ดเองนะครับเนาะ ทำเอง เอาพลาสติก ท่อ PVC เฮ็ด เดี๋ยวสิพามาเบิ่งถมที่นะครับเนาะนี่ ใกล้ได้เวลาถมแล้ว อีกบ่กี่มื้อก็ถมแล้วครับนี่ นัดสาใบนี้ก็แห้งหมดแล้วครับผม ผักนางอังหญ้า หญ้าก็เขียวชอุ่มงามนะครับเนาะนี่ ต้นบักฮุ่ง ต้นบักพริกครับผม บักเขือ ต้นกล้วย ต้นไหล ของคุณย่านะครับเนาะ ที่ก็อยู่ไกลๆ พุ้นละ ที่ก็ 1 ไร่ครับผม ถมไปปลูกบ้านปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ปลูกบ้านปลูกซอง ปลูกเฮือนปลูกซานแล้วนะครับเนาะ จั่งสิย้ายลงไป ผักอยู่ใต้ฮ่มนี่ล่ะ คุณย่าเราก็เก็บผักเก็บหญ้า ชีวิตถึงมีส่ำนี้แหละครับผม สองตายาย ปู่ปู่ย่าย่า ปู่ย่าตายาย ลูกหลานก็อยู่ไกลเนาะครับเนาะ เฮามาสร้างมาแปลงไว้ถ้าเขานั่นล่ะ ผู้อยู่ไกล อยู่ไกลกัน เดี๋ยวก็มายามกันคือเก่าครับผม ปิดเทอมนี่ก็มาแล้วเนาะครับเนาะ ลูกๆหลานๆ ตะเว็นก็ค่อยค่ำ ที่ตกดินแล้วครับผม บ่ายแก่ๆแล้วครับผมเนาะ นี่ครับผม บรรยากาศตอนเย็นเนาะ อากาศดี ลมสบายครับผม ลมเย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์กลางทุ่งนานะครับเนาะนี่ บ่มีผู้ใดเข้ามาก้ำกายครับผม โชคดีมีชัยทุกคน นี่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่คุณย่า จากสีเขียวกลายเป็นสีแดง จากสีแดงกลายเป็นสีเขียวนี่
เอาสีแดงผสม
บ่ มันเป็นเอง
สีแดงผสมบ่
บ่ มันกลายพันธุ์แหม นี่สิผสม เอาสีเขียวผสมนี่นี่ อยู่บ่อยู่กลายเป็นสีแดงเฉยวะ นี่เห็นบ่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เห็ดสีแดงกลายเป็นสีเขียว เห็ดสีเขียวกลายเป็นสีแดง <laughs> แปลกตัวละนี่ สองสี บ่แดงกับเขียวนี่เห็นบ่ ได้เวลาเขย่าแล้ว นี่เนาะครับเนาะ บ่สีเขียวกับสีแดงเนาะ มันก็แปลกครับผม ในบ้านนี่นะนี่ บ่อแหนแดงกับบ่อกบ บ่อปลาคุณย่า เข้ามาจากสระนะครับเนาะ น้ำมันแห้งก็เลยย้าย จับกบได้ครับผม